Flash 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 blind
คืออะไรจะเอาแฟดห้าตัว
แฟดแมกกาบายน่ะแฟดแมกกาบาย
มาดิครับ
Flash แมกกาบาย
แฟดไปเลยก็ได้
แร่อะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแฟดก่อนเดี๋ยวแฟดก่อน
เรายังไม่แฟดกันเลยมั้ยใจเย็นดิเราแฟดกันดิ
ไม่ใช่โอ้ เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ใครแฟดวะเนี่ย
อ๋อ ดินกูหมดแล้วโอดินกูไปแล้ว ใครเล่นผิดอะ
ใคร มาดูตรงนี้ตรงนี้โอ้โหตก ยิงทิ้งซะเลยดิวเนี่ย
แล้วเจฮิวตัวเองได้
Hello. It's
โอ้มา เดี๋ยวแฟดให้1 2 3 5
แฟดแฟดแฟด
โอ้โห มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยแฟดไม่ได้
ไม่อ่ะ
I believe I can fly. I believe.
โอ้
โหเมื่อกี้ใครแฟดกูวะไอ้
ให้เพียวแฟดก่อนนะจะมีกด
มี
สตัน โอ้โห
ทีมแฟดอย่างเอาอ่ะ เฮ้ยกดดิวะ